คุณเคยรู้สึกเมื่อยตัวกับการรดน้ำ ไม่มีเวลาดูแลสวน รดน้ำพืชผักไม่สม่ำเสมอ ทำให้พืชผักที่ปลูกไว้ไม่เป็นอย่างที่ควร ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป โตไวไทยแลนด์ เรามีอุปกรณ์ตัวช่วยดีๆ ที่จะมาช่วยในการรดน้ำสวนของคุณ ให้ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงจากเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องจิ๊บๆ อุปกรณ์ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ ชุดขาปักมินิสปริงเกอร์ใบบาน รหัส เอส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง พี วี จุดเด่นของมินิสปริงเกอร์ใบบานตัวนี้ก็คือ มีการกระจายน้ำได้ไกลถึง ศูนย์จุดห้า ถึง สาม เมตร ที่แรงดันประมาณ สอง บาร์ การกระจายน้ำได้ทั่วถึงและสม่ำเสมอ ตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายต้น ให้น้ำปริมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้ประหยัดน้ำ ประหยัดขนาดของท่อเมน และประหยัดขนาดแรงดันปั๊มลงไปได้เมื่อเทียบกับสปริงเกอร์ทั่วไป ถอดเปลี่ยนและซ่อมบำรุงได้ง่ายกรณีอุดตัน ก็สามารถถอดออกได้ง่าย มีวาล์วสำหรับหรี่แรงดันน้ำ ทำให้สามารถปรับวงน้ำได้แคบและกว้างได้ตามต้องการ ติดตั้งง่ายเพียงแค่เดินท่อ พี อี ไว้ก็ใช้งานได้เลย ชุดขาปักจะมีอุปกรณ์คือ มินิสปริงเกอร์ใบบาน วาล์ว สายไมโคร ขาปัก ขั้นตอนติดตั้งก็ง่าย หนึ่ง เราทำการเจาะท่อ พี อี ด้วยอุปกรณ์เจาะท่อ แต่ถ้าใครยังไม่มีทางเราก็มีขายนะคะ สอง เราใช้ข้อต่อสายไมโครที่มาพร้อมชุดมินิสปริงเกอร์ เสียบเข้าไปตรงที่เราเจาะรู สาม นำเอาขาปักมินิสปริงเกอร์ไปปักตามตำแหน่งที่เราต้องการ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สนใจสินค้าดี มีคุณภาพ ต้องโตไวไทยแลนด์ มิตรแท้ของชาวเกษตร สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee และ Lazada โตไวไทยแลนด์